วันนี้มีท่าทีออกมาจากกองทัพบกนะครับออกมาเตือนกรณีที่มีการตัดต่อรูปภาพผู้บัญชาการทหารบกที่อาจจะไม่เหมาะสมและอาจจะมีนัยยะแฝงทางการเมืองขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็ได้มีการกำชับกำลังพลติดตามสถานการณ์การชุมนุมอย่างใกล้ชิดหลังจากที่คณะรัฐมนตรีออกประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับผ่านผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์หรือพล1รอในฐานะผู้บัญชาการกำลังทหารว่าการที่รัฐบาลจะปรับลดจุดตรวจความมั่นคงภายหลังจากที่ยกเลิกพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมาใช้พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เบื้องต้นทหารยังคงปฏิบัติหน้าที่และตั้งจุดตรวจความมั่นคงเหมือนเดิมจะไม่ปรับลดหรือเพิ่มกำลังพลแต่จะปรับรูปแบบให้มีความกระชับรัดกุมเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนที่ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส.กำลังพิจารณาปรับลดจุดตรวจความมั่นคงทหารคงต้องรอให้ได้ข้อสรุปจากสอรส.ที่ชัดเจนก่อน ส่วนทหารไม่มีปัญหาและพร้อมดำเนินการตามแนวทาง ส่วนแนวทางการทำงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.ทหารจะยังคงกำลังในการดูแลสถานการณ์การชุมนุมต่อไป แต่อาจจะปรับเปลี่ยนการทำงานต่างๆขึ้นอยู่กับผู้เกี่ยวข้องจะพิจารณา โดยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผอ.รมน.ได้ฝากให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่กรอบการทำงานของกอรมน.ที่เกี่ยวข้องกับการใช้พรบความมั่นคงเป็นไปตามขั้นตอนที่ต้องเห็นชอบโครงสร้างและหลักการตามแผนปฏิบัติต่างๆซึ่งขณะนี้ทหารยังอยู่ในฐานะผู้ช่วยเจ้าพนักงานสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยใช้กำลังทหารรวม 56 กองร้อยแบ่งเป็นกองทัพบก 47 กองร้อยกองทัพเรือ 7 กองร้อยพร้อมสารวัตรทหารและกองทัพอากาศ 2 กองร้อยพร้อมสารวัตรทหารด้วย ทางด้านพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกได้กล่าวถึงกรณีที่สื่อบางฉบับนำภาพผู้บัญชาการทหารบกมาตัดต่อเป็นภาพเชิงล้อเลียนผ่านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและขัดต่อแบบธรรมเนียมของสังคมไทยที่ทุกคนต้องรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยมีบางรูปที่พยายามเสริมแต่งแฝงนัยยะพิเศษเพื่อให้สังคมเข้าใจผิดซึ่งอาจไปกระทบต่อสถาบันครอบครัวได้ทำให้เด็กและเยาวชนอาจสับสนเพราะผู้บังคับบัญชากองทัพบก ของทุกกองทัพย่อมเป็นบุคคลที่ครอบครัวและกำลังพลในกองทัพให้ความเคารพรักจึงอาจทำให้กำลังพลและครอบครัวกำลังพลไม่สบายใจต่อการกระทำในลักษณะดังกล่าว อย่างไรก็ตามครับกองทัพบกพยายามทำหน้าที่ในบทบาทของตัวเองให้ดีที่สุดโดยคำนึงถึงประเทศชาติเป็นสำคัญการที่สื่อหรือบุคคลจะแสดงออกใดๆควรให้เกียรติและเคารพในการทำหน้าที่ของผู้บัญชาการทหารบกด้วย